พร้อมแล้วนะฮะ ขอเสียงหน่อยให้กับ BSBZ Yes I am
Yo, yo, the dog is here. Yo, yo, the dog is here.
See how the booty shake like an earthquake. There is no escape when I shake it in your face. Now look at it, look at it, slow motion freeze. Stop for the camera, paparazzi wanna see.
โอ้โห
โอ้โห เป็นการจบที่จับเท้านะฮะ
ทีมสาวล้วนอีกแล้ว
เขามีเขามีจบแบบจับใจ นี่จบแบบจับเท้านะฮะ มีการจับเท้ากันด้วยเมื่อกี้ มา อ่ะให้โอกาสโค้งคำนับกรรมการหนึ่งทีหนึ่งสองสามโค้งพร้อมกันฮะ เย้ โอเค มา คุยกันหน่อย เริ่มต้นที่คนแรกครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบัวค่ะ
บัว
เสียงหายใจแรงมากชื่อบัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นค่ะ
มิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอชาค่ะ
ชาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟินค่ะ
ฟินค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกีนค่ะ
กินค่ะเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวคนแรกเริ่มท่ามาแล้วว่ะ หลังจากนี้เริ่มยาวแล้วเอาโอเคต่อ
หลังสุดอะคิดหนักเลยอะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ
แนนนี่ค่ะ อ่าท่าพอท่าปุ๊บไม้ออกจากปากไม่ได้ยินกันทั้งฮอนะฮะอ่ะต่อฮะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยินละ
เตยค่ะเตยค่ะเตยค่ะ อ่ะค่ะเอาเลยค่ะเอาเอาเต็มที่อ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อขิมค่ะ
อ้าวไม่มีอ่ะ เราไม่เราฉีกมุมไม่มีท่าเธอ อ๋อนั่นคือท่าแล้วเหรออ่าโอเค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 
เป็น character
อ๋อ
สวัสดีค่ะ ชื่อคิมิค่ะ
อ่ายังมีค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นน้องๆจาก BSBZ Yes I am นั่นเอง ทีวีเก้าคนพอดีเป๊ะเลยนะ
เออ ใช่ถือว่าไม่ธรรมดาอายุเท่าไหร่กันบ้างฮะ
สิบสามสิบสี่
สิบสามสิบสี่ไม่เกินกว่านี้อะฮะ
มีสิบห้าคนหนึ่ง
มีสิบห้าคนหนึ่งเพราะเพิ่งสิบห้าไปตอนซ้อมอยู่พอดีก็เลยสิบห้าแล้วเลยไม่สิบสามสิบสี่แล้วเลยมีสามอายุแล้วโอเคอ่ะเรามารวมตัวกันได้ยังไงฮะ
ก็เป็นทีมกันมา นานแล้วค่ะ
แข่งกันมาประมาณยี่สิบหกปีที่แล้วนะฮะน้องเขาอยู่กันมา
บ้าบ้าบ้าน้องอายุสิบสามสิบสี่
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคก็คือแข่งกันมาตั้งแต่ตั้งสักพักหนึ่งแล้วก็ฟอร์มทีมมาแล้วอันนี้เป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
Lampang
Lampang ก็มา
โห Lampang น่าจะสามสี่ทีมแล้วนะ
ก็นี่ไงก็มา B B S B Z นี่คือมามาด้วยกันหมดเลย
อ๋อ ก็คือ Lampang หมดเลย
ใช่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 
พลาดพลาด
มากันยังไงฮะขับรถกันมาเหรอ
ขึ้นเครื่อง
นั่งเครื่องบินมา ก็คือตอนแต่ตอนขากลับเหมือนน้องเขาบอกว่าขามานั่งเครื่องบินจาก Lampang มากรุงเทพแต่ขากลับอ่ะจะนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพไปอเมริกาใช่ไหมฮะ อ่า
เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอน
ส่ง ส่งมาให้ขนาดนี้ก็ต้องรับไว้แล้วล่ะฮะอ่ะโอเค ด้วยความที่ว่าเราทีมเราเป็นทั้งทีมเนี่ยเป็นทีมผู้หญิงล้วนพี่ให้แอคหนึ่งท่าขอคะแนนกรรมการหน่อย ได้ไหม
จะแอคทั้งทีมหรือจะส่งตัวแทนก็ได้อ่ะ อันนี้แล้วแต่เลย
อ่า อ่าแต่ถ้าเกิดแอคทั้งทีมก็ได้ภาพไง โอเคไหมพร้อมไหมฮะ
เอาเลยเอาเลยข้างล่างบอกเอาเลย
เอายัง เอาโอเคนะโอเคนะพร้อม
พร้อมไหมคะ หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห
นี่คือท่าขอคะแนน
เยี่ยม
อันนี้ก็แล้วแต่คณะกรรมการเลยนะคะว่าจะเห็นยังไงบ้างนะคะ
ครับผม
ขอบคุณน้องๆอีกหนึ่งรอบค่ะขอเสียงด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ บี เอส บี Z Yes I am ฮะมา ชอบนะชอบนะดูล่าเริง
ไม่แต่ว่ามันก็สดใสแล้วก็น่ารักสมวัยเพราะน้องๆก็สิบสาม
ใช่
สิบสี่ สิบห้าก็เป็นวัยใสอ่ะ
ถูกต้อง